สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องทางของ YouTube นะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่ในแปลงยางนะคะ ยางบัดดิ้งนะคะ ตอนนี้เรากำลังถอนนะคะ อันนี้ถอนแล้วตัดรากแล้วนะคะ ทุกคนเตรียมที่จะโยกย้ายไปที่แปลงยางนะคะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้พันสามเก้าศูนย์สี่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ตาสวยๆมากเลยนะคะ อันนี้เราก็ถอนมาแล้วก็จัดเรียงแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะรอนะคะ รอให้ อ่า รอให้ อ่า ยางนะคะ อ่า เอาใส่รถนะคะ เอาใส่รถแบบนี้นะคะ แล้วก็เข็นไปนะคะ เราเอามาเอาออกมาจากร่องยางนะคะ เพื่อให้สะดวกในการขนเนาะ อันนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่านี่นะคะ เป็นแถวยางแบบนี้เลยนะคะ ที่เราเรียงไว้นะคะ เพื่อแม้แต่คนเดียวก็ยังขนใส่รถได้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้นะคะ คนหนึ่งตัดรากคนหนึ่งขนอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่นะตัดรากเรียบร้อย ตอนนี้แดดกำลังเริ่มจะร้อนเลยค่ะ ทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เข้ามาในแปลงที่ห้าแล้วนะคะ แปลงที่ห้า ของยางบัดดิ้งนะคะ ที่ เราขนไปนะคะ เราเหลืออีกอ่าหนึ่งแปลงครึ่งนะคะ อีกหนึ่งแปลงครึ่งเราก็จะเสร็จในในชุดนี้นะคะ นี่นะคะขนกันสองคนค่ะ อันนี้ก็ลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์เนาะ แล้วก็เขาจะหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย แล้วก็บางคนก็มีงานด้วยนะคะ ก็เลยต้องขนกันสองคนนะคะ อ่า นี่นะคะ เป็นแถวแบบนี้เลยจ้า ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าเราก็ยังอยู่ในแปลงยางเหมือนเดิมนะคะ
เดี๋ยวเหรอเดี๋ยวเหรอ
นี่นะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เราเตรียมตัวเอาไปไว้ในแปลงยาง ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ ฉีดยานะคะ แล้ว ก็ถึงเวลางอกเลยนะคะ เพราะว่าเขาแก่กำลังดีเลยนะคะ ทุกคน นี่ก็ตาสวยมากนะคะ